สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเต้นเพลง Mayim Mayim นะคะ ขั้นตอนก็ตอนแรกนะคะต้องมีจับเป็นกลุ่มนะคะ แต่ว่าเรามีสองคนเราก็สามารถทำเป็นวงกลมได้นะคะ โดยการเราจะหมุนเป็นวงกลมนะคะ จับแบบนี้นะเริ่มแรกอย่างนี้เลย แล้วก็หมุนเราลองทดลองหมุนนะ ให้เป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มขั้นตอนแรก อันแรกนะคะก็จะเป็นก้าวไขว้ก้าวแต่ว่าไขว้ไปข้างหน้า อย่างนี้นะคะ ครั้งแรกหนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองก้าวข้างนี้ พอก้าวข้างเสร็จ เราก็เอาเท้าขวาเหมือนเดิมเนี่ยก้าวไปข้างหลัง อย่างนี้เรียกว่าหนึ่งจากนั้นให้ทำนี้ แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าเหมือนเดิม อันนี้คือครั้งที่สองครั้งที่สองนะคะปึ๊บอย่างนี้คือครั้งที่สองต่อไปทำไปเรื่อยๆสี่ครั้งปึ๊บสามสี่อ่ะพอครั้งที่สี่จบนะคะ ให้เราก้าวไปข้างหน้าหนึ่งสองสามพบกับยกแล้วก็ตบเอาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะวนเหมือนเดิมนะคะสี่ครั้งหนึ่งสองสามหนึ่งปึ๊บสองสามสี่ปึ๊บแล้วเก้าหนึ่งสองสามตบไปหลังสองสามยก แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำอีกหนึ่งรอบหนึ่งสองสามตบหนึ่งสองสามสี่ให้ยกนะคะทำแบบนี้ อย่างนี้เรียกว่า ยกสองรอบนะคะทำสองรอบ โอเคต่อไป ต่อไปก็ก้าวธรรมดานะคะ เป็นวงกลมก็คือหนึ่งสองสามสี่จากนั้นเอาใหม่เนอะเดี๋ยวเราจะก้าวทำแบบนี้แล้วก็ทำไปข้างหน้าเหมือนเดิมไปข้างหน้าสองครั้งนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามตบหนึ่งสองอีกรอบนะคะ ยกหนึ่งสองสามตบหนึ่งสองสามยกก้าวข้างหน้าหนึ่งสองสามสี่โอเคหนึ่งสองสามสี่จากนั้นนะคะให้เราเอาเท้าขวาแตะไขว้ไปข้างหน้าอย่างนี้ เรียกว่าหนึ่งแล้วก็สองสามสี่จากนั้นเราก็เอาเท้าขวานะคะกลางแล้วก็ใช้เท้าซ้ายไขว้ไปอีกข้างหนึ่งนะคะทำสี่ครั้งหนึ่งแล้วนะสองสามสี่อันนี้เป็นการจบขั้นตอนนะคะ รวมเป็นหนึ่งหนึ่งขั้นตอน แต่ว่าพอเราไขว้ไปทางขวาใช่ไหมให้เราตบมือด้วย แต่ข้างซ้ายที่เราไขว้ไปทางนี้ไม่ต้องตบนะคะ ให้เราตบทางนี้หนึ่งสองสามสี่โอเค เดี๋ยวเราจะทำอีกหนึ่งรอบนะคะ ตั้งแต่ท่าแรกจนถึงท่าสุดท้าย หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ก้าวไปข้างหน้าค่ะหนึ่งสองสามตบ สองสามยก รอบ ตบหนึ่งสองสามยกก้าวไปข้างหน้าสองสามสี่หนึ่งสอง สาม สี่แล้วก็ไปหนึ่งสองสามสี่จากนั้นพอเราครั้งที่สี่ใช่ไหมเราก็ก้าวเหมือนเดิมเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเดี๋ยวเราเข้าไป เอ่อรวมเพลงด้วยเลยค่ะ ทำแบบนี้สองรอบนะคะเต้นสองรอบเดี๋ยวเราเข้าเพลงเลย
กดบันทึกกดไม่เป็น
เตรียมนะ เต้นเร็วหน่อยนะคะ
กดผิดปุ่ม
สอง สาม ไปข้างหน้าค่ะหนึ่งสองสามตบ ยก ตบ เก้าหนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสามไปข้างหน้าตบด้วยหนึ่งสองสามรอบหนึ่งค่ะ สอง สาม เข้าไปข้างหน้าหนึ่ง ไปข้างหน้าค่ะหนึ่งสองสามสี่แตะ สองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่โอเคเป็นการจบเพลงนี้แล้วนะคะ